กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวอุบลมักจกครับพี่น้อง พามาดูอีกครั้งครับกับเจ้าฮิตาชิ วันนี้เขายืนบนครับ เมื่อวานลงไปยืนข้างล่างครับพี่น้อง เป็นสโลป3 ต่อ 1เหมือนเดิมครับ ฝีมือไหมครับ ฝีมือบ่พี่น้องคนขับ ดึงได้เนียนนะครับ เดี๋ยวจะนำรถเกรดมาเกรดอีกทีนึง ขั้นตอนแรกก็ใส่รถดึงให้ได้ความลาดความชัน ตามสเต็ปครับ คนขับน่าจะประสบการณ์เยอะเอาได้นะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็เวียงข้ามคันมาไว้ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะนำดินส่วนที่เวียงเข้ามาขามมาเนี่ยปูเป็น ขั้นขึ้นมาอีกทีนึงครับ โอ้ร้อนแต่เช้าเลยครับพี่น้อง นี่ก็เวลาประมาณ8 โมงนิดๆ ภาพย้อนแสงหน่อยๆครับ อาจจะ สั้นๆ แล้วก็ภาพอาจย้อนแสงแน่เด้อครับ เนื่องจาก อุปกรณ์ในการถ่ายทำของบ่าวอุบลเป็นเพียงโทรศัพท์เครื่องน้อยๆครับผม อนาคตหาก มี ผู้ติดตามมากพอมี รายได้เกิดขึ้นบ่าวอุบลก็สิพัฒนาเปลี่ยนเป็นกล้องดีๆครับผม หากเขามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปที่บ่าวอุบลทำ ช่องที่บ่าวอุบลทำ เบิ่งแล้วเกิด อรรถรสในการรับชม มักในการทำงานของแมคโคร ชอบในการนำเสนอชอบในการ สอนเทคนิคการขับแมคโครของบ่าวอุบลครับฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ซอยผลักดันบ่าวอุบลให้เป็นซ่องที่เติบโตอีกซ่องหนึ่งแน่เด้อ หากสิ่งไหนที่บ่าวอุบลพูดไปในคลิปครับผม อาจจะฟังแล้วบ่ค่อยลื่นหูหรือติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยครับเนื่องจากยังบ่ชำนาญในการนำคลิปครับพี่น้อง ยังเขินๆอายๆอยู่ครับถึงจะผ่านการทำคลิปมาหลายเดือนแล้วก็ตามพี่น้อง อนาคตอาจจะมีกล้องโกโปรคือเขาเจ้า มีกล้องราคาแพงๆคือเขาเจ้ามาทำคลิป มี iPhone มาทำคลิปตอนนี้ก็ใส่โทรศัพท์ราคาบ่กี่พันครับผมในการถ่ายทำ บางครั้งอาจจะมี error กระตุกบ้างภาพสั่นไหว ภาพย้อนแสงบ้างแสงเข้าบ้างบ่เข้าบ้างครับพี่น้อง ต้องขออภัยครับ ฝากติดตามช่องบ่าวอุบลไว้ในเด้อพี่น้อง อนาคตบ่าวอุบลได้ครับรถจะนำเทคนิคในการขับ ภาพการทำงาน แต่ละหน้างานแต่ละการทำงานแต่ละแบบมาให้พี่น้องในเบิ้งครับ ช่วงนี้บ่าวอุบลบ่มีรถขับครับพี่น้อง รอรถซ่อมแล้วครับรถตอนนี้อยู่ในอู่ครับ หากผู้ใดติดตามบ่าวอุบลอยู่ก็ทราบสิทราบว่า รถบ่าวอุบล ในเกณฑ์ที่สูบครับยังอยู่ในการซ่อมบำรุง เนื่องจากเกิดอาการแขนกระตุกครับ โอ้ ทำงานนิ่งๆครับผม โตรถ ไม่สั่นไม่กระเทือนนะ แสดงว่าเป็นมือเก่าครับดึงนิ่งๆครับระดับได้ทุกบุงกีครับพี่น้อง ความลาดได้ทุกบุงกีครับดินส่วนที่ต้องขุดออกคือเกินครับองศาสโลปบ่ได้ครับพี่น้อง ครับผม คลิปพาชมเจ้าฮิตาชิก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม หากถึกใจ หากชอบในการนำเสนอของบ่าวอุบลกะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวอุบลนี้ด้วยครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง